สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับซึ่งก็อ่ะนั่นแหละนะครับหวยลาวที่ออกหนึ่งสามนะในรอบที่แล้วก็ถูกมีคนถูกสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะอ่าหวยออกที่หวยที่ออกสามสามเนี่ยเดี๋ยวมาใช้ในสูตรนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งสูตรที่หวยออกนะครับศูนย์สามนี่มันก็มีเด่นสามอยู่เนาะนะครับนี่สามแปดเนาะไปออกข้างหน้านะครับก็เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับอันไหนที่มันเข้าก็ใช้ต่อนะครับอันไหนที่ไม่เข้าก็นะครับไม่ได้ใช้ต่อนะครับแล้วก็ในสูตรเนี้ยเนาะอืมนะฮะก็มีหนึ่งเนาะมีหนึ่งมีเก้าเนาะมีหนึ่งมีเก้านะครับ อย่างที่ไม่ได้จับให้ไปนี่ก็ไม่ได้จับไปให้หนึ่งสามนะครับเนาะก็เดี๋ยวต้องตามต่อเนาะถ้าหวยออกสามศูนย์สามนะเดี๋ยวว่ากันไปนะครับซึ่งล่าสุดนะฮะก็เลขออกหนึ่งสามนะครับออกหนึ่งสามทั้งบนทั้งล่างนะครับต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะยังไงก็ขอให้เข้าขอให้เดินดีอีกแล้วกันนะครับซึ่งในงวดล่าสุดนี้ก็ออกไปในที่ในแปด แปดสามสาม สามศูนย์สามถัดมาเป็นแปด แปดหนึ่งสามนะครับแล้วก็เก้าเก้าเนาะหนึ่งสามเก้าเก้านะฮะก็มีงวดก่อนหน้านี้นะครับที่ออกแบบนี้อยู่เหมือนกันนะก็ออกไปนะครับช่วงนั้นก็ออกสามแปด แปดแปดเก้าสามสองนะครับถัดมาเป็นหกสาม สี่สี่หนึ่งสามอ่าอันนี้ออกหนึ่งสามนี่ฮะบนเนาะนะครับนี่อันนี้มีสามแปดแปด แปดสามสามเหมือนกันเนาะคล้ายๆกันเลยกับในงวดนี้นะครับส่วนงวดถัดมาก็ออกไปที่สองศูนย์ สองสองหก สามอ่านะครับจะออกเหมือนกันกับในงวดนี้หรือเปล่า นะก็รอติดตามด้วยกันนะครับส่วนอีกช่วงถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สามเก้าศูนย์นะครับถัดมาเป็นหกสอง หนึ่งสามห้าศูนย์แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่ในหนึ่งสองนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในเด่นในชุดนี้นะครับเนาะอ่ะก็นะครับ ต่อไปนะในช่วงต่อต่อไปถัดไปก็จะเป็นในที่ในเก้าเก้า สองสองสาม หกนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นห้าเจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่งสามเนาะแล้วก็งวดถัดมาก็จะเป็นในที่ในเก้าหก สองหนึ่งหกเจ็ดอ่ะเท่าที่ดูแบบนี้แล้วก็ มีสองเนาะติดสองติดหนึ่งเนาะ สองหนึ่งเนี่ยมีมีมีมาแทบทุกๆช่วงเลยที่เลขออกแบบนี้ นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีอีกเหมือนกันนะครับออกไปที่ในเก้า เก้าสามห้าสี่สอง หกแล้วก็ห้าห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง ซึ่งเท่าที่ดูแบบนี้แล้วก็ อ่าก็มีมีบนเนาะอ่าแต่ส่วนมากนี่จะจะออกในบนนะฮะล่างก็มีแค่ในช่วงนี้นะครับเนาะอ่ะเอาอีกสักช่วงหนึ่งนะฮะช่วงสุดท้ายแนวที่ออกหนึ่งสามเหมือนกันนะเป็นออกหนึ่งสามบนเนาะช่วงนี้หนึ่งศูนย์แปด แปดหกหก นะครับหกห้าสาม ห้าหนึ่งสามถัดมาเป็นแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้านะครับเนาะอ่า ซึ่งเท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับมันมีคล้ายกันอยู่ช่วงนี้กับช่วงนี้นะครับคล้ายกันยังไงตรงไหนก็คือก่อนหน้านี้มันออกเลขเบิ้ลมานะครับนี่สามสามเนาะนี่คล้ายๆกันอันนี้ก็เบิ้ลเป็นสองสองนะครับ นี่ก็เบิ้ลเป็นแปดแปดหกหกแต่งวดถัดมามีเด่นเด่นหนึ่งเด่นเจ็ดเนาะ งวดนี้ติดเด่นหนึ่งเด่นเจ็ดไว้นะครับผมว่ายังมีโอกาสนะฮะที่จะมาหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดก็ได้อ่ะเผื่องวดนี้ไว้ด้วยหนึ่งหกเจ็ด นะครับหนึ่งหกเจ็ดเด่น หนึ่งหกเจ็ด อ่านะครับแต่เท่าที่ดูแล้วนะครับอ่าเนี่ย เท่าที่ดูแล้วตรงนี้นะครับมันมักจะมาเป็นเลขเด่นนะครับก็คือในหลัก หลักหมื่นเนาะ หลักหมื่นงวดก่อนหน้าหกสาม สองหนึ่งอ่าใช่นะครับ หลักหมื่นงวดก่อนหน้าก็คือ งวดที่ออกหนึ่งสามอันนี้ก็เป็นสาม อันนี้ก็เป็นสอง งวดนี้ก็เป็นเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นห้าแล้วก็นี่จะจะจะเป็นห้านะครับก็คือนำไปลดแต้มนะครับจากสามก็จะเป็นสอง นี่ก็มาสองมาสาม อันนี้สองลดไปเป็นหนึ่งนะก็มาหนึ่ง อันนี้เหมือนกันนะครับเจ็ดลดไปเป็นหกก็มาหกมาเจ็ด อันนี้ก็เป็นห้าลดมาเป็นสี่นะครับก็จะมาสี่ แล้วก็อันนี้ห้าลดมาเป็นก็จะเป็นสี่ก็มาห้า สังเกตว่ามาบนทั้งนั้นเลยนะครับมาบนมาบน บนบนบนก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะหลักหลัก หลักหมื่นอ่ะแปด แปดเจ็ดนะครับ บน แปดเจ็ดนะครับในที่ในเด่นบนอ่ะนี่แหละนะครับก็มามีกับในตัวนี้นะครับชนกันกับในตัวนี้นะครับหรือจะเน้นๆไปนะครับในที่ในบนนะครับซึ่งก็อ่ะนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับมันจับกันกับในงวดไหน เด่นสองตัวแล้วก็คือจับในงวดเดียวกันเลยนะครับเนี่ย สามกับสอง สามกับสองมาจับกันกับในตัวไหน เนี่ยจับกันกับในงวดเดียวกันตรงนี้เลยนะครับก็ได้สองกับสามเลยเนาะอ่ะเนี่ยก็มีหก นี่ก็มีหกมาบน อันนี้เหมือนกันหนึ่งกับสองนี่ก็จับกันกับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ก็มาบนก็คือจับกับงวดเดียวกันเลยนะครับหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดก็มานะครับอ่ะ เนี่ยก็มีเจ็ด ก็มาบน ให้มีการจับงวดเดียวกันนะครับได้สี่กับห้าแล้วนี่หนึ่ง ก็มาบน สี่กับห้าจับกับตัวไหนนี่ ก็งวดเดียวกันนะก็มาบน ก็แสดงว่าล่าสุดนะครับแปดกับเจ็ด จับกันกับตัวนี้แหละ นะครับ ก็คือจับ ได้นะครับ แปด เจ็ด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 นะครับก็มาจับกันกับในงวดเดียวกันเลยนะครับก็คือแปด หนึ่ง สาม เก้า เนี่ยนี่แหละนะครับ แค่นี้นะครับบน บนนะครับบนวันที่ห้า อ่ะเนี่ย เนี่ยแหละครับ ลองนำไปซื้อนะครับเราลองนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะซึ่งก็นะครับเนี่ย เน้นบนนะครับลองเน้นไปบนบางทีก็อาจจะไม่มาตามนี้เลยก็ได้นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีก็ไม่ได้ออกตามนี้ก็มีโอกาสอาจจะไม่ออกก็ได้นะครับนี่แหละสูตรที่หวยที่ออกหนึ่งสามนะไม่ว่าจะเป็นทั้งบนทั้งล่างนี่ก็ต้องนำสูตรนี้ไปใช้ นะครับหรือว่าเนี่ยมันอาจจะออกเหมือนกันกับในนะครับ สองช่วงนี้นะครับ นี่ เจ็ดนี่เน้นเจ็ดหรือเปล่าในงวดนี้ อ่าเพราะว่ามันมันเบิ้ลก่อนหน้านี้มันเบิ้ลเหมือนกันในช่วงนี้มันเบิ้ลก่อนหน้านี้เป็นเบิ้ลสามสาม อ่ะโอเคนะครับเนาะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะก็ยังไงก็ขอให้โชคดีถูกเหมือนในรอบก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในรอบก่อนก็อ่ะเดี๋ยวรอหวยที่ออกสามสาม เดี๋ยวมาใช้ในสูตรนี้กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ